We'll see. I don't read anything into it until I see what their actions are.
ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนได้กล่าวในวันอังคารว่า พันธมิตรชาติตะวันตกกำลังจับตามองว่ารัสเซียจะลดการโจมตีรอบกรุงเคียฟ และที่เมืองเชอร์นิฮิฟตามที่ได้ให้คำมั่นเอาไว้หรือไม่ โดยประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังจากการพูดคุยทางโทรศัพท์กับผู้นำอังกฤษ ฝรั่งเศสและอิตาลีโดยระบุว่าบรรดาผู้นำชาติตะวันตกต่างเฝ้ารอดูท่าทีของรัสเซียต่อจากนี้ หลังจากที่ผู้แทนของรัสเซียได้กล่าวไว้ที่การเจรจาสันติภาพรอบล่าสุดในตุรกีว่า รัสเซียจะลดการโจมตีรอบกรุงเคียฟและเมืองเชอร์นิฮิฟทางตอนเหนือของยูเครน
И достижения конечной
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียอเล็กซานเดอร์โฟมินได้กล่าวว่าท่าทีล่าสุดของรัสเซียมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นระหว่างกันในการเจรจาเพื่อหาทางยุติสงครามในยูเครนที่กินเวลามานานกว่า1เดือนแล้วค่ะ
В целом основные задачи первого этапа операции
ในวันอังคารเช่นกันรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียเซอร์เกย์ชอยกู
выполнены.
ได้กล่าวว่า
Существенно снижен боевой потенциал.
กองกำลังรัสเซียจะมุ่ง เน้นใน
Вооруженным силам Украины нанесен существенный урон,
ปฏิบัติการที่แคว้นดอน บาสมากขึ้นซึ่งรวมถึงความพยายามแยกเขตปกครองลูฮันสก์กับดอนเนสให้เป็นอิสระ
помощь населению ЛНР и ДНР.
และว่ารัสเซียประสบความสำเร็จในขั้นแรกของปฏิบัติการพิเศษทางทหาร
Населенного пункта
ซึ่งรวมถึงการลดทอน
Чернобаевка.
ศักยภาพทางการทหารของยูเครน
В течение ночи оперативно-тактической авиацией поражены
ทั้งนี้ผู้แทนของรัสเซียและยูเครนร่วมเจรจาสันติภาพรอบใหม่ในวันอังคารที่นครอิสตันบูลของตุรกี โดยใช้เวลาร่วม 4 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งบุคคลใกล้ชิดของประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้กล่าวว่าระหว่างการเจรจานั้นทั้งสองฝ่ายได้หารือกันเรื่องการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงภายใต้เงื่อนไขต่างๆ และการรับประกันด้านความปลอดภัยให้แก่ยูเครนนะคะทางรัสเซียยังคงยืนยันไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมกับองค์การนาโต้รวมทั้งปรับเปลี่ยนท่าทีให้เป็นกลางและไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ขณะที่ผู้แทนยูเครนนั้นต้องการให้ 8 ประเทศร่วมให้คำมั่นในเรื่องการรับประกันความปลอดภัยของยูเครนเพื่อแลกกับการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายตกลงกลับมาเจรจากันอีกครั้งในวันพุธนี้ค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณผู้รายงานค่ะ